อ่าครับผมนี่บางคนสนใจนะบอกแม่ดีนะจริงๆเรื่อง
ครับ เออ
Car Free Day หรือจักรยานเนี่ย
ครับอืม
ครับ
ก็น่าจะให้ขึ้น บี ที เอส แต่ทีนี้ บี ที เอส ทุกวันนี้รถแน่นมากคนแน่นนะ
คนแน่น
คนแน่นครับพี่
คนใช้บริการเยอะนะ
ครับ
ยิ่งชั่วโมงเร่งด่วนนี่พี่ไม่ต้อง
มันไม่พอนะครับแต่ไปเห็นรัฐบาลบอกว่าจะขยายเส้นทางนี้ด้วย จากสายนะมาบางใหญ่บางซื่อใช่ไหม
มาเกษตร
อ่าฮะ
จะต่อเชื่อมนี่มาเกษตรนวมินทร์ตรงไปทางนี้เลยครับ
อ่า แจ่มเลยครับ
มินบุรีครับ
คือ
นี่สุดยอดเลยเนี่ย
อ๋อออกราม
ล้อมเลยใช่ไหม
อ่าจะล้อมเมืองเลย
เป็นใยแมงมุมเป็นใยแมงมุมให้เชื่อมต่อกันได้
อ่า
อ่า
เดินทางสบายสบาย
ดีครับดีครับ
อ่าผมเห็นด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงรัฐบาลอยู่นี่เรื่องการสร้าง
ครับผม
เขาเรียกว่าระบบคมนาคมระบบขนส่งของของบ้านเราเนี่ย
คมนาคมนะ
หนทางก็แจ๋วครับ
พอเราอีกแหมพี่อีกปี
ครับผม
อ่า
สองปีเราก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วอ่ะเราก็ต้อง
ครับใช่แล้วเราเห็นบอกว่าจะทำรถไฟรางคู่
อ่า
อืม
แล้วทำรถไฟความเร็วสูง
อืม ครับผม
ครับผม
เนี่ยทำให้บ้านเมืองเราสะดวกมันต้องรองรับอนาคตอ่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะคนมันเยอะขึ้นใช่ป่ะ
อืม
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่แบบเดิมๆนี้ไม่ใช่ป่ะเดี๋ยวขี่ไปก็ตกรางเลยรถไฟไม่ใช่
เออ ตอนนี้ปิดแล้วนะปิดซ่อมอยู่
ปิดเลยปิดอยู่แล้ว
ใช่ครับผมปิดซ่อมอยู่
เนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงฮะรัฐบาลดำเนินการอยู่นะ
อ้าว
อ่ารับรองเราของข้างหน้าเราอนาคตเราเจริญแน่นอนนะผม
คือสามารถชาวต่างชาติมาถึงปุ๊บไปตรงไหนได้รู้ได้เลยครับเออไปลงตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยมันรู้ได้เลยไง
อ่า ครับผมอ่า
มีสายมารอแล้วมีสายมารอแล้ว
มันง่ายมันง่าย
สายมารอเลยไหม
มีสายมารอด้วยเหรอครับ
ครับผมอ่ะช่วงนี้ครับ
โอเอเยังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน
ค่อยอ่าน อ่าอ่า
ช่วงนี้ครับเข้าสู่ในช่วงเล่าเรื่องขำ สวัสดีครับ
พอเปิดสายมาสายมารอเลยใช่ไหม
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ารอแล้วรอแล้วรอแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
คุณเล็กครับ
นี่ครับ
ครับผม
ใครเอ่ยใครเลยคุณเล็กเหรอ
ครับผม
คุณเล็กสนามบินน้ำ
คุณเล็กสนามบินน้ำนะ
คุณเล็กเมืองนนท์
อ่าใช่ใช่
อ่า
ครับผม
ไม่ใช่คุณเล็กสนามบินน้ำ
ใช่
ครับผม
ป่ะมันยัง
เดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วคุณเล็กถ้ารถไฟมาผ่านไหมผ่านไหมตรงนั้นอ่ะ
อ๋อผมยังสีม่วงผมสีม่วง
ใช่สีม่วงก็อยู่
เหรอ
ครับ
สายเดียวพวกผมนั่นแหละ
สายเดียวกัน
อ๋อครับครับ
ไม่ก็
สีม่วงเดี๋ยวก่อนสีม่วงนี่ฉี่หรือว่าอะไร
ไม่ใช่กระเทย
บอก
รถไฟ
อ๋อเหรอ
ฮะ
รถไฟฟ้า
นี่
แต่สีม่วงก็
ชอบบูธฉีกยิ้มมากคุณบอลเชิญยิ้มด้วย
โอ้บอล
โอ้
โอ้
เชิญยิ้มเหรอ
ขอบคุณครับหัวหน้า
โอ้โหน้องบอลนะนี่ชอบคนเดียวเหรอ
อ๋อ
อืม
เอออ้าวคุณเล็กวันนี้มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ครับ
อ่าของผมมีอ่าเรื่องซักผ้าฮะ
อ่าอ่า
อ้าวเครื่องซักผ้าเหรออ้าวมา
อ่า ก็มีครอบครัวหนึ่งก็อาศัยกันอยู่หลายคนนะฮะ
ครับ
เวลาสองคนผัวเมียก็จะพูดอะไรกันเนี่ย
อ่า
ก็กลัวคนอื่นรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
เขาก็จะพูดไปว่าอย่างจะไปเที่ยวพัทยาอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เขาก็เขาไม่ไปหรอกเขาก็ไปแค่ดูหนังกัน
อ่า
คนอื่นจะไม่รู้เขาเราก็รู้แค่สองคนใช่ไหม
โอ้ให้ก็รู้ว่าสองคนส่งซิกลูก
อ่า
อ่า
สองคน อืม
อย่างอย่างเขาพอคนในบ้านอยู่เยอะนี่เขาจะไปนอนกันเขาก็บอกว่าเขาจะมีอะไรกันเนี่ยเขาจะบอกว่าเออเราไปซักผ้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ แน่เออเออเออ
ส่งซิกไงไม่ให้ลูกหลานรู้
ลองซิก
เออ
ไม่มีใครรู้
ไม่คนข้างบ้านรู้
อืม
อ่าก็ก็มีอยู่วันหนึ่ง
อ่า
สามีเขาเกิดมีอารมณ์ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
เออ
คนก็อยู่กันเยอะเลยเขาก็บอกว่า
เออ
นี่เธอ
เออ
เราไปซักผ้ากันดีกว่า
แน่
อ่า
นะฮะ
อ่า
พอดีเมียเขาก็มีมีประจำเดือน
อ่าอ่า
อ่า
เขาบอกเออพี่วันนี้เครื่องซักผ้าน้องเสียนะ
แน่
อ่า
เออพี่ใช้มือซักไปก่อนกันแล้วกันนะ
อืมอืม
เออ เออเข้าใจแล้วแต่แรมแต่แรมแต่แรมมาดิแต่แรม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 
ครับมา เข้าใจไหมฮะ
ครับผม
แต่แรมแต่แรมเข้าใจแล้ว
อ่าก็บอกเครื่องซักผ้ามันเสีย
เพราะว่า เครื่องซักผ้ามันเสียพี่ใช้มือซักไปก่อนแล้วกัน
พี่ใช้มือซักไปก่อน
อ่า
ครับครับครับ
เออช่วยตัวเองไปก่อน
โลกสวยด้วยมือเรา
เออแจมแจมนี่ชอบชอบนี่ขำขำเออนี่ขำดีขำดีเรื่องใหม่ๆดี
ครับผม
ก็
ขอบคุณคุณเล็กมากนะฮะ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเล็กเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากขอบคุณครับคุณ
เนี่ยคุณ
ครับครับ
เล็กครับ
คุณบอลก็ส่งเข้ามาอีก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
นะติดตามผลงานตลอดนะคุณบูธ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณบอลเชิญยิ้มนี่เป็นแฟนรายการเรานะ
ครับผม
ก็วันนั้นมาเจออัดรายการนี่เลยเนี่ยดูดูได้ได้เคย
คาราโอเกะอะไรนะ
ไม่อะไรนะ นี่เลย
คาราโอเกะแคลคาราโอเกะอะไรนะ
เออ อ่ะเออ
ก็แก ก็นั่นแหละอะไรอะไรเออเออเออกับ
นั่นแหละ นี่
จัดคู่กับพี่ชาคริต
ผมอะไร คุณชาคิด
คุณชาคริต
แย้มงามครับผม
นายแย้มนามเนี่ยนะ
ครับผม
อืม
นี่ก็เป็นว่า
เป็นรายการที่ทำให้ผู้ชายแต๋วแตก
เป็น
หลายคน
อ่า
รายการที่ใครว่า
เลย
คือว่าเวลาประกวดร้องเพลงอ่ะ
ขอร้องอย่าหยุดร้องแค่นั้นเอง
อ่า
อ่า
เป็นการ
ร้องเพลงมีสมาธิเลยเขาทำแล้วเอาอะไร
ครับผม ครับผม
เขาเรียกว่าคาราอะไรไม่ใช่คาราโอเกะนะเป็นอะไรเนี่ยเออ
คาราโอเกะ
ร้องแหละร้องเพลงแหละ
นั่นแหละนะประธานโทษนะน้องบอลพี่จำชื่อไม่ได้วันนั้นก็
ครับผม
จำชื่อรายการไม่ได้นะ
โธ่
อืม
อ่าไม่ได้รับทักทายหลายวันยังดูอยู่นะคะดูข่าวขอบคุณนะครับ
อ่า
ครับผม
อ่า
อืม
ครับขอบคุณที่ส่ง เอส เอส มาฮะสี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่งนะครับ
จ้า
ส่งมาทักทายกันฮะ
มา
เดี๋ยวช่วงนี้จะได้อ่านหน่อยอ้าววันนี้ใครเล่าไม่ขำพี่ตาจะพาไปกินข้าว อ้าว วันนี้เหรออ้าวได้ครับอ่ะขอบคุณนะฮะ
เออ
เดี๋ยวใครเล่าไม่ขำเอาไปที่อ่าน เอส เอส วันนี้ เอส เอส ส่งมากันเยอะเลย
มา
วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะเราอยู่กันเนี่ยทุกวันนะฮะอ่า
มีสายมีสาย
มีสายมาอีกแล้ว
อ่ามีสายมาแล้วมา อ่าได้สักสายนะ
สวัสดีครับ
เอาเป่าเอาเป่า
สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับพี่บูธ
สวัสดีครับ
แน่ สวัสดีครับคุณบอลเชิญยิ้ม
สวัสดีครับทั้งสามท่านเลย
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมดูคุณอยู่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะ
ผมดูคุณอยู่คุณบูธ
รายการอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรายการคุณบอลรายการอะไรนะที่วันนั้นมาเจออ่านอะไรนะ
อ๋อคิลเลอร์คาราโอเกะไทยแลนด์
เออคิลเลอร์คาราโอเกะ
โอ้ คิลเลอร์คาราโอเกะ
หัวหน้าจำไม่ได้
เออ
ผมก็จำไม่ได้
เออสุดยอดมากผมดูนานแล้วเนี่ยนั่งดูคุณเล่าข่าวกัน
ครับผมขอบคุณครับ
เออ
ติดตามผลงานชอบทั้งสามท่านเลยครับ
โอ้โห
โอ้เสียง
ครับผม
เสียงคุณบอลนี่เหมือนเสียงอีทเชิญยิ้มมากเลยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนกับพ่ออากับหลานเขาจะไม่เหมือนกันมากเลย
บอกบอกคุณบูธพูดเยอะๆหน่อยคุณบูธพูดเยอะๆนิดนึง
อ่า
ได้ครับได้ครับ
นะคุณบูธผมดูผลงานคุณอยู่คุณพูดเยอะๆนิดนึงนะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้หัวหน้าครับแจ่มๆเลย
พูดไม่ต้องหยุดเลยว่าคุณบอล
พูดเออเอออย่าพูดเยอะเกินเอาเอาเอาพอดีพอดี
อ่าพอดีพอดีนะ
นะครับผมแล้วคนคน
อยู่ไหนเนี่ยครับ
หัวหน้าอยู่ไหนครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ
โอ
อ๋อ้ไม่มีเรื่องอะไรครับขำเล่าให้ฟังหน่อย
เอาสักเรื่องไหม
มีครับแต่ว่าผมกลัวว่าเล่าไปแล้วคุณจะฮากันหงายท้องไม่เล่าดี
อ่าเอามา
ต้องการมาก
มา
คุณบอลจัดมาสักตับมา
จัดเลยหัวหน้า
ยอมยอมเอาเอายอมหงายมา
ไอ
จัดจัดมาสักตับ
อายมายอมหงาย
เออ
เออ
เอา
กลัวจะ
เออ
ไหมเอาไหมเอาไหม
กลัวกลัวจะไม่ได้ฮาเท่าที่ควร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากฟัง
คือ คือเมื่อสามวันก่อนเนี่ยผมไปใส่บาตรตอนเช้า
อ่าอ่า
ครับ
อ่าไปใส่บาตรตอนเช้านี่ตอนเช้าฝนมันตกไง
อ่า
อ่า
ทีนี้มันก็แฉะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเออหลวงพี่ครับเออ ผมผมไม่ได้ใส่รองเท้าผมขออนุญาตผมขออนุญาตใส่รองเท้าได้ไหม
อ่า หลวงพี่
อ่าผมขออนุญาตใส่รองเท้าได้ไหมเพราะว่าตรงนี้มันแฉะเหลือเกิน
อ่า
ครับ
อ่า
หลวงพี่ว่าไง
อ่าตรงที่ยืนเนี่ยมันแฉะผมก็เราขออนุญาตใส่รองเท้านะ
ครับ
ครับ
ทีนี้เออหลวงพี่เขาเขาก็มองเขาก็แบบ เออโยม
อ่า
หลวงพี่กลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมเอาแค่ใส่ข้าวกับผลไม้ก็พออย่าใส่เลยรองเท้าโยม
เออแต่ละแต่ละแต่ละ
ครับผม
แต่
อันนี้เอาเอาแค่นี้พอครับมันมียาวกว่านี้
พอพอพอแล้ว
แต่ละแต่ละแต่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 อ่า
ครับผม
ได้ได้ขำอยู่โตทำไมไม่ขำนี่หนัก
ขอบคุณครับ
เออ
เลยเนี่ย
ถอดรองเท้าใส่บาตรเลยนะ
หัวหน้า
เนี่ยตะกล้องขำตึมเลย
มา
หัวหน้าหัวหน้า
ผมอยากฟังคุณบูธนะคุณบูธเล่าผมฟังหน่อยผมจะรอฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม หัวหน้าโทรมาบ่อยๆนะ
โอเค โอเคไหมไม่ขำเลยไงตะกล้องขำตึมขอบคุณคุณบอลเชิญยิ้มนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
พี่
อ่าบอกบอกว่าเขาดูประจำนะเวลากลับมาจากถ่ายละครมาอะไรเนี่ย
พี่ชายคนหนึ่ง ครับผม
ก็บางว่าก็ไม่ดูรายการเลยนอกจากรายการนี้เท่านั้น
ตลกดูกันเยอะนะรายการเราอะ
อ่าครับผม
แต่คนอื่นไม่ค่อยดูดูแต่พวกตลก
ดูกันเองเหรอ
ตลกดูกันเองประชาชนไม่ค่อยดู
โอ้ ดูบอกให้เฮียชื่นใจหน่อยเฮียจะยุทธลงบอกคนดูทั่วประเทศ
ครับผม
อ่าคุณนาก็ดูอยู่เนี่ย
โอ้อย่างน้อยคุณเบิร์ตผมก็ดูประจำ
เออใช่ใช่โอ้โหนี่เหรอไอ้นี่ช่างมันดูไม่ดู
อ่า อ่า
เออ
เออเนี่ย
พี่เออนันต์บุญนาคยังดูเลย
เออคุณเอนันท์บุญนาคครับครับพี่เอสวัสดีครับ
ใช่ป่ะ
ส
มี
ครับผม
สพี่สสก็ดูกันหลายท่าน
อ่า หลายท่าน หลายท่านครับผมที่สสหลายท่านเลยเกือบทุกท่านเลยดีกว่านะ
ครับ อ้าวแล้วผู้มี
นะซีกรัฐบาลเนี่ย
ผู้มีอุปการะคุณของเราอ่ะใคร
อ่าใคร
คุณพิษณุคงพริก
อ่าคุณสนุ
คุณพิษณุคงพริกแล้วก็คุณลีนะคุณลีที่รัตนวาปีที่หนองคาย
คุณลี ครับผม
เฮียชัย
เฮียชัยเด้อพี่พี่นี่พี่หมู
พี่หมู
ครับ
พี่หมูพรศักดิ์ศรีละมูลนี่ก็เป็นลูกพี่ของเราก็ดูอยู่นะ
พรศักดิ์
ครับผม
ครับผม
พี่อาริไกนาราเนี่ยก็ดูอยู่ดูดู
โอ้โหดูเยอะ
อ่า
ทนายก็ดูนะ
ผู้ใหญ่ขาวราชบุรีโอ้โห
โอ้โหผู้ใหญ่ขาวราชบุรีด้วย
แล้วที่ให้เสื้อมาเป็นผ้าขาวมา
อ่านี่ครับ
พี่สักกริน
พี่ศักลินอ่า
พี่สักกรินนะ เออก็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 นี่พี่พี่ทนายอ่ะ
ครับผม
พี่ทนายใช่ไหมก็ก็ดูอยู่นะ
ครับผม
ได้อ่ะ
จำได้ไหมอ่า
จะเออใครอ่ะพี่ มาถามผมว่าใครอ่ะ
แล้วก็อีกหลายคนที่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ใช่
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
นะครับเยอะแยะไปหมดเลย
เออหลายๆท่านหลายๆท่านนะ
เออ เมื่อกี้คุณบอลบอกว่าเอาให้คุณบูธเล่าเรื่องเดียวแล้วเบรกเลย
ครับ
อ่าเอาคุณบุญเล่าเรื่องอ่ะเอาบุญ
อ่า
วันนี้ผมไม่ต้องเล่าแล้วกันให้คุณบูธเล่าแล้วกัน
เล่ามา อ่า
อ่าก็มีหนุ่มคนหนึ่งครับผม
จัดไป
ก็มีหนุ่ม
เออ
อ่ะ
ทนายคารมพลพรกลาง
ครับผม
เออ
พี่คารมพลพรกลางดูอยู่ไม่ได้ผมไม่ยอมแต่ผมนึกอะไรไม่ได้ผมไม่ยอมผมจะต้องนึกให้ได้ก่อนเอาบอลฟังสักเรื่องหนึ่งบอลเชิญยิ้มครับตอนนี้บูธจะเล่าให้ฟังแล้วนะ
อ่า ครับผมโห
เตรียมฟังแล้วเตรียมขำแล้วเตรียมผ้ามาไว้
แม่งไม่น่า
เอามาทำไมผ้า
ผ้ามาเช็ดขี้เพราะอะไรขำขี้แตกขี้แตกเลยเอา
อุจจาระพรั่งพรู
โห
เอออุจจาระพังพูขอโทษนะพูดออกอากาศไม่ได้อุจจาระพังพูดีกว่าป่ะ
นี่ตกลงมึงโทรมากดดันกูใช่ไหมเนี่ยบอล
เอาดิบูธ
เอาแล้วเมื่อกี้ยังเรียกหัวหน้า
โอ้ เออหัวหน้าหัวหน้า
เมื่อกี้ยังเรียกเขาหัวหน้าอยู่พอเขาให้เล่านะ
พี่ไงพี่พี่ชาย
เออพี่ชายแล้วบอกเมื่อกี้ไอ้บอล
ก็ ไม่ได้เรียกไอ้เลยบอกบอลนี่เลย
เออ
เรียกขำๆตลกตลก
เออ
ครับ
อ่าเออ
ตกลงนับถือเขาเปล่า
นับถือครับพี่ชายที่แสนดีครับผมเนี่ยเขาจะโทรมา
นับถือบ้างไม่นับถือบ้างเหรอ
บ้าดิไม่ใช่ไม่ใช่พี่กับผม
แน่ แน่
นับถือครึ่งไม่นับถือครึ่ง
ไอ้
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไอ้นี่มึงไม่รู้จักหัวหน้า
ไหนหัวหน้า
เออ
นี่มึงก็ยืนนั่งเฉยไม่เถียงมันสักคำเลยเหรอพี่ ไม่เถียงวะ
มึงหนักกว่ามันอีก
เอาเหรอเออ
อ่ะก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับผมเข้าไปในบาร์
อ้าวคุณบุ๊ท เออ
เอา
ก็
เข้าไปในบาร์เด็กสุพรรณก็ถามว่าพี่บุตรทรงผมอะไรคะอีอีจากเด็กสุพรรณ
ส่ง
นี่
สาวสะกิดแม่
เออแม่แม่ดูไอ้บ้านี่ทำผมดิแม่เนี่ยเห็นไหม
สมผม
อ่า
undercut undercut
undercut ไงตัดข้างไงเปิดข้าง
อ่า
บอกช่างเลยว่า undercut
undercut ครับผมเปิดข้าง
ไม่ใช่ว่า under backhand นะ
อ่า
<laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้เอาเอาพี่เราเราเรา
อ้าว เล่าเรื่องนึงเล่าเรื่องนึง
ก็มีชายคนหนึ่งครับผมเข้าไปนั่งดื่มในบาร์
เออ
เสร็จปุ๊บเขาเขาก็เลยเรียกบอยบริกรเนี่ยเดินมาเสร็จปุ๊บบอยเอาไวน์
เออ
ชั้นดีมาเลยหนึ่งแก้ว
ครับ
อืม
เอาไวน์มาเขาบอยก็เอาไวน์มาเสิร์ฟปุ๊บชายคนนั้นก็จิบไวน์เขารินไวน์จิบไวน์เขาบอก
อ่า
เขาก็นั่งเหมือนนึกกันนะแล้วบอกว่าไวน์อันเนี้ยมาจากประเทศอังกฤษ
อ่า
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
รู้เลยเหรอ
โอ้โหรู้เลยอ่ะ
เออ
คุณไปเอามาอีกหนึ่งแก้ว
จะลองอีกไหม
อ่า
อ่าลองอีกหนึ่งแก้วครับผม
เอาเอาไวยี่ห้ออะไรมาก็ได้เดี๋ยวผมรู้หมดว่ามาจากประเทศอะไร
บอยก็เดินมาเสิร์ฟอีกแล้วก็ชิมอีก
อ่า
ครับ
ไวน์แก้วนี้นะเป็นไวน์แดง
อ่า
มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ผลิตปีอะไร
อ่า
ผลิตปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
เอ้ยรู้อีกอ่ะ
รู้อีก
โอ้บินทูบินทู
ถูกใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บินทู บินทู
บินทูผลิตปีสองปีเอง
เอาเหรอ
ปีสองปีพี่
โอ้ยเปลี่ยนโอ้นี่โอ้ยคอใหม่ไหม
แล้วชายคนนั้นก็คุยอีกแล้วแบบอวดนะแบบว่า
เออ
เชื่อไหมว่าในร้านเนี่ยมีไวน์กี่ขวดนะเอาไหมผมชิมเนี่ยผมสามารถรู้หมดเลยว่าไวน์เกิดที่ไหนผลิตที่ไหนผมสามารถรู้หมดเลย
อืม อ่า
อ่า
แล้วก็มีชายอยู่คนเดินเซมเลยถือแก้วมา
ปั๊บ
อ่า
แล้วก็ส่งแก้วให้ผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นแล้วก็ชิม
อ่า
แล้วก็บ้วนเงี้ย <coughs> เฮ้ยนี่มันเยี่ยวนี่
อ่า
อ่า
อืม
ผู้ชายคนนั้นบอกก็เยี่ยวดิ
อืม
ทำไมผมแค่อยากจะรู้ว่าคุณน่ะรู้ได้หรือเปล่าว่าผมมาเกิดปีอะไรที่ไหน
เขาบอกผิดหวังมุกมากเลยไอ้บูธไม่ไหวเพราะว่า
ยังเลยโห
ไอ้วะน่ะผิดหวังมากเลยไอ้บูธเห็นไหม
โอ้โห
มาแล้วเลย สงสัยบอล
หัวหน้าแกล้งอ่ะ
บอล บอลเชิญยิ้มบอกว่าผิดหวังมากไอ้บูธเลยอ่ะ
หัวหน้าแกล้งอ่ะ
เขาไม่เขารู้ว่าเล่ายังไม่เขาส่งมาก่อนเลย
เขารู้เลยว่าตบยังไง
รู้เลยว่าตบยังไง
ขำอ่ะ
เออ
เฉยโอ้เลยเฉยแล้วขำทำไม
เฉย
ขำตรงที่มึงเล่าไม่ขำนี่แหละ
อู้
สวดยามดึกวันที่เก้าเดือนเก้าขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เห็นบอกเขาบอกว่าผิดหวังมากเลยบอกเขารอฟังอยู่ว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาทันทีเลย
แต่ผมก็ดีใจแล้วที่หัวหน้าโทรเข้ามา
อะไร
โอ้ดีใจดีใจดีใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
อ่าก็ก็
ที่โทรเข้ามาทักทายพวกเรานะ
ครับผม
ก็วันมาบันทึกรายการนี่อยู่ข้างหน้านี่แหละฮะคิวเลอร์
โทรมาบ่อยๆเด้อหัวหน้า
อ่ามาบันทึกรายการคิวเลอร์ก็เจอกันได้ทักทายกัน
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็จริงๆไม่รู้ว่ามาอัดที่นี่นะ
เขาอัดนานแล้วแต่เราไม่รู้
เออ ก็มาอัดนานแต่เราไม่รู้นะ
ครับผม
วันนั้นเจอกันพอดี
เออดังไงเจอทีเดียวบอกน้องบอลก็ดูรายการเจาะข่าวเล่าขำเราอยู่
เอาไว้แก้ตาเอาไว้แก้หน้าคลิปดีกว่า
บอกบอกบอกบอลเมื่อกี้ขำไม่ไม่ขำแล้วแก้ตัวใหม่พรุ่งนี้
แก้ตัวตอนคลิปดีกว่าวันนี้เนี่ย
นี่คลิปเลยเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
เออเดี๋ยวพักก่อน
อ่า
หัวหน้ารอดูคลิปดีกว่าพักสักครู่ครับช่วงหน้าคลิปขำๆรอท่านอยู่ครับผม
อ่า